สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมารีวิวตัวละคร Manticore ครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็เคยเขียนบทความไปเมื่อน่าจะนานพอสมควรมาแล้ว แต่อันนี้ด่าน Paradox Simulation เพิ่งเข้าเนาะ ก็ตามที่จะทำในช่องนี้นะครับ จะต้องมีด่านนี้ก่อนถึงจะเริ่มรีวิว อ่ะตัวละครนี้ครับความโดดเด่นก็คือระยะการโจมตีนะครับ จะเป็นรอบตัวแล้วก็ด้านหน้า 1 ช่องด้าน รอบตัวเสร็จด้านหน้า 2 ช่องเด็ดไม่ใช่1ช่อง ด้านหน้าจะเป็น 2 ช่องนะครับ มาดูกันที่ Talent นะครับ สกิลติดตัวนะครับทำ damage ใส่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะการโจมตีนะครับ แล้วก็มีโอกาส 50% ในการที่จะหลบหลีก การโจมตีทั้งกายภาพแล้วก็เวทมนต์นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเป้า ในการถูกโจมตีน้อยลงนะครับ แต่ว่า ถ้าในระยะยิงของศัตรูเนี่ยมีแค่ Manticore ตัวเดียวก็โดนเต็มๆนะครับ จะไม่เดินผ่านเด็ดขาดนะครับ แต่ถ้าเกิดมีตัวอื่นอยู่ในระยะด้วยก็มีโอกาสที่จะไปโจมตีตัวอื่นมากกว่า ต่อมานะครับอ่ะ talent นะครับ อันนี้จะ อยู่ในสถานะล่องหนนะครับ แล้วก็ ภายในทุกๆ 5 วินาทีนะถ้าเกิดนางไม่ได้โจมตีเนี่ยจะล่องหน ก็ศัตรูก็จะมองไม่เห็นและโจมตีไม่ได้นะครับ แต่เมื่อนางโจมตีแล้วสถานะล่องหนจะหายไปนะครับ การโจมตีครั้งแรกหลังจากล่องหนเนี่ย จะทำให้ buff โจมตีครั้งนั้นเนี่ยขึ้นนะครับ 50% แต่ถ้า มี potential 5 นะครับ ก็จะได้ให้เป็น 54% นะครับ มาดูกันที่สกิลนะครับ สกิล1ครับ passive อันนี้สกิลติดตัวเลยไม่มีหลอดสกิลนะครับ จะติดสถานะนี้ตลอดเวลาเมื่อทำการโจมตีทำให้ศัตรูนะครับ ติดสถานะเดินช้าลงนะครับ เคลื่อนที่ช้าลง 35% อันนี้ที่เลเวล7นะ ระยะเวลาของสกิลคือ 4 วินาทีนะครับ ก็คือโดนทำให้เดินช้าเนี่ย 4 วิ สกิลนี้ เหมาะมากในการที่จะลด debuff เขาเรียกว่า debuff ศัตรูเนี่ยให้เดินช้าลงเพื่อให้ตัว damage สามารถทำ damage ได้มากขึ้นนะครับ ในระยะเวลาช่วงนั้นนะครับ ก็เอามาใช้ในด่านที่มีศัตรูค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็อาจจะเดินเร็ว อะไรเงี้ยแบบเคลื่อนที่เร็วศัตรูเคลื่อนที่เร็วอาจจะลดความเร็วลงได้ด้วยสกิลนี้นะครับ แล้วก็สกิลที่2ครับ อันนี้เป็นหลอดสกิลเด้งเอง แล้วก็สกิลเป็นสกิลกดใช้นะครับ ระยะเวลาสกิล 37 วินาที ใช้แต้มน้อยมากนะครับ 20 ก็คือ uptime ของสกิลนี้เนี่ย ค่อนข้างสูงก็คือใช้ไปครั้งนึงเนี่ยรออีกแป๊บหนึ่งก็ใช้ได้อีกแล้วนะครับ สกิลนี้ ทำให้พลังโจมตี นะครับเพิ่มขึ้นทำให้โจมตีแรงขึ้นนะครับ 60% ที่เลเวล7นะ แล้วก็ศัตรูที่โดนโจมตีจะติด stun ด้วยนะครับ แต่ stun แป๊บเดียว 0.7 วินาที ซึ่ง ที่ M3 เนี่ย สูงสุดแค่1วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้น skill นี้ไม่ได้เน้นมาเพื่อทำการ stun แต่จะเอามา เพื่อเน้นทำ damage ซะมากกว่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ skill นี้เนี่ยทำให้โจมตีช้าลงนะครับ ทำให้ Manticore โจมตีช้าลง แต่ว่าการโจมตีช้าลงเนี่ยมันหน่วงไปประมาณกลายเป็น 5 วินาทีนะครับ ซึ่งมันจะพอดีกับ buff talent ที่ ไม่โจมตี 5 วิแล้วหายตัวใช่ไหมแล้วถ้าโจมตีครั้งแรกเนี่ยจะได้ buff damage ขึ้น ซึ่งถ้าเกิดเปิด skill นี้เนี่ยจะได้ buff damage ตรงนั้นโดยอัตโนมัตินะครับ ทำให้โจมตีแรงขึ้นอีก พอหายตัวปุ๊บเราก็โจมตีทันที <coughs> ทำให้ damage แต่ละครั้งที่โจมตีแรงมากนะครับ แต่ก็ถึงแม้ stun จะสั้นนะครับ ก็เอามาใช้ในการที่จะ ทำให้ศัตรูบางตัวที่มีท่าชาร์จโจมตีเนี่ย โดน stun และชะงักได้นะครับ ทำให้หยุดโจมตีไป อย่างเช่น ใน ด่าน เดี๋ยวจะเจอ golem นะครับ golem เป็นท่าชาร์จต่อยนะครับ ก็ถ้า stun ก็จะหยุดชะงักแล้วก็ไม่โจมตีนะครับ เราต้องชาร์จใหม่อีกรอบ ต้น เดี๋ยวไปดูกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation นะครับ เลือกเป็น skill 2นะครับไป บอกก่อนว่าด่านนี้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ
オラオラ。
ค่อนข้างจะต้องใช้จังหวะนะครับ มาถึงลง Manticore เลยครับ
みんな
เพราะงั้นก็อาจจะต้องเล่นหลายรอบหน่อยสำหรับบางคนนะครับสำหรับตัวผมผมก็ไม่ชัวร์ว่าผมจะ
自由にやっていいよ。
ไปขนาดนั้นนะ
私、ここ。
มาถึง skill พร้อมก็กดได้เลยครับ แล้วเอาอามิยะลงตำแหน่งนี้ครับ
嫌だよ。
ทีนี้รอครับ เดี๋ยวไอ้นักเวทตัวเนี้ยอ่ะมันเดินมาถึงช่องนี้นะครับ ลง haste นะครับ มันรับ damage แทนManticore เพิ่มนะครับ
影のように、と。
แล้วก็พอเข้าระยะกด skill อามิยะครับ
私は、怖いです。
เราจะต้องรีบเคลียร์ตัวบอสไอตัวนักเวทนี้ทิ้งนะครับ ไม่งั้นอาจจะมีคนตายได้ อ่ะต่อมาครับ เดี๋ยวจะมี wave ไอเนี่ยตัวสีแดงมานะครับ <coughs> ซึ่ง พอเข้าระยะนะครับ ก็อันนี้เปิด
歩も引かないよ。
skill
私も。
Manticore นะครับ
あなたの考えはお見通しですよ。
เดี๋ยว <laughs> พูดไม่ทันคือ มันบือมันไปก่อนแล้ว แล้วผมอธิบายไม่ทันเปิด skill คูโอล่าก่อนนะครับ เพื่อที่จะ รองรับตัวมอน wave เนี้ยที่มันวิ่งเข้ามาหลายตัวคูโอล่าเปิด skill แล้วจะบล็อกเพิ่มเป็น 4 ตัวใช่ไหมแล้วก็เปิด Manticore นะครับ เพื่อทำ damage เคลียร์มอนให้เร็วขึ้น พร้อมกับอามิยะด้วยนะครับ เปิดทั้ง 2 ตัว ก็คือเปิด 3 ตัวเลยนะครับ จะได้เคลียร์ wave นี้ทันนะอ่ะ ทีนี้จะเห็นว่า golem มายืนรอแล้วนะครับ อันนี้ก็ไอตัวเนี้ยที่ต้องใช้จังหวะค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติม ปล่อยให้มันเดินมาก่อน เราก็จะสังเกตเห็นว่าหลอด skill ของ Manticore ขึ้นเร็วมากนะครับ เดี๋ยว golem เดินเข้ามาถึงช่องนี้นะครับ ให้เปิด skill นะครับ
はい、
เปิด skill อามิยาแล้วก็ haste นะครับ
あなたの考えは自信過剰は良くないよ。
จากนั้นนะครับ พอมันเข้ามาประชิดเนี่ย
準備
เปิด skill
できたかな。
Manticore ได้เลยครับ จะเห็นว่าตอนชาร์จมันจะชะงักไปนะ
僕
เปิด skill หัวล่า
だ、ここが僕のホームだよ。
รอจน skill Manticore หมดนะครับ
はい、
เปิด skill มียาด้วยนะครับ
皆さんが私のことを信じてくれてますから。
ยังรับไหวหรือเปล่าเอาตายหาไปแล้วเมื่อกี้ถือว่าผมพลาดนะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรา stun เนาะ ทันไหมเปิด skill
自信過剰は良くないよ。
ทันอยู่นะครับ อ่ะตะกี้ผมพลาดนะครับ
勝つためなら
คือว่า
何でもやるけど。
ไม่ควรจะรอรับ damage คือเลือดคูล่าเนี่ยควรจะเลือดเต็มถึงจะรับ damage ไหว นะครับ จังหวะตะกี้เนี่ยที่มันชาร์จมาแล้วอะต้องเปิดเสา stun ทันทีนะครับ เพื่อหยุดไม่ให้มันต่อย คูล่าตะกี้ผมคิดว่าเอ๊ะ มันเลือดมันก็เยอะแล้วนะคูล่าเนี่ยมันอาจจะไหวมั้ง ตะกี้ผมคิดอย่างนี้มันก็เลยแตกนะครับ ก็ อันนี้คือทำพลาดให้เห็นเลยนะครับ แบบไม่ได้ตั้งใจนะผมไม่ได้ตั้งใจให้มันพลาดนะ แต่ก็นั่นแหละ ก็ ให้เปิดเสา stun นะครับ หยุดไม่ให้ golem มันต่อยนะครับ แล้วก็ skill ใครยัดได้ก็ยัดนะครับ ตัว haste ตัวอามิยะ skill พร้อมก็เปิดต่อได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันขอบคุณทุกคนที่ติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ